ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาแกะพัสดุกันนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบที่แบบเราอยากได้มานานมากแล้ววันนี้เราก็ได้มาอุปกรณ์ค่ะก็จะมี กรรไกรนะคะ ซึ่งเตรียมมาแล้วคราวคราวที่แล้วเป็นแบบนี้กรรไกร โอเคก็เราได้เตรียมแล้ว นี่นะคะเป็นพัสดุที่เราแบบใฝ่ฝันอยากจะได้มานานมากไม่ขนาดนั้น นี่นะคะ สั่งจากร้าน อี ที อี ที ซี Shop Online นะคะ ส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ค่าส่ง สี่สิบสอง บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลย คือแบบดีใจมาก ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ค่ะ กล่องพัสดุไซส์ A นะคะ ฮึบฮึบทำอะไรไม่ถูกเลยอะ นี่นะคะ ก็เวลาตัดก็จะตัดแบบนี้นะคะ โอ้ย ชึบอ้า กลัวโดนของมาก วิธีตัดตรงนี้นะคะ ให้เล็มไปนิดนึง โอ้ย อืม เล็มไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยค่ะ โอ้ อุ๊ยยังไม่เห็นด้วย โอ้ยเขาติดมาแน่นจัง เออชึบแป๊บนึง โอ้ย โอเค นี่นะคะ โอ้ แกะกระดาษออกเลย ว้าว มันก็คือ นี่เลยค่ะ Medium Peach I Bloom Oh my god คือแบบ เดี๋ยวเราจะมาดูของแถมกันก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ Hello Kitty นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ อุ้ย มีมดมาในกล่องพัสดุด้วยอะเห็นปะเนี่ยตัว <gasps> โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสกุชี่ที่เราสั่งกันเลย นี่นะคะ มันคือ Medium Peach I Bloom คือแบบ ถ้าหาว่าแบบเวอร์ไปก็ต้องขออภัยนะคะ คือแบบเราไม่เคยมีอ่ะนั่นอะแล้วแบบมินิพีชเราหายไปไหนแล้วไม่รู้ว่าเสียดายมาก เดี๋ยวต้องตามหา นี่นะคะ จะดูแพ็กเกจกันก่อนเลยนะคะ คือดีใจมาก นี่แล้วอันนี้นะคะ รุ่นใหม่นะคะ มันผลิตเป็นตัวนี้แล้วนะคะ ภาษาไทยนะคะ ตรงนี้จะเขียนว่า do not eat นี่นะคะ มีเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ ตรงนี้ก็มีภาษาไทย ว้าว มันอ้าวทำไมมันเขียนว่าสินค้านี้ไม่ใช่ของเล่น เป็นสินค้าธรรมดาทั่วไป <gasps> เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่าหกปี ฮะ เหมาะกับเด็กเหรอ อ๋อ ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่าหกปี เดี๋ยวเราจะมาบีบกันเลยนะคะโหยคือตื่นเต้นมากเลยอ่ะ อ้าวหุยเนื้อมันแน่นมาก โอ้โห กลิ่นนี่แบบฟุ้งกระจายออกมาเลยนะคะ คือมันแบบ มันนุ่มสโลว์มากอ่ะ เดี๋ยวจะ อุ้ยแพ็กเกจมันแน่นหนานะเนี่ย แกะแล้วแบบโหกาวมัน อือหือกาวมันแน่นมากทุกคน แต่ หลายๆคนจะบอกว่าแบบพีช ไอบลูมเล่นแล้วมันจะมีตำหนิง่าย โอ๊ย กาวมันแน่นมากเลยแถบกาวอ่ะ อืม ว้าแพ็กเกจขาด ว้ายแพ็กเกจขาดหรือเปล่า ไม่ค่ะ โอ้ยแพ็กเกจขาดเลยอ่ะ อุ๊ยเสียดายจัง นี่นะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันเลยนะคะ ว้ายแพ็กเกจขาดอ่ะ โอ้ เสียดายมาก <gasps> แกะมาจากแพ็กเกจแล้วกลิ่นหอมมาก โหย สีนี้แบบสวยมาก มันคือตูดไอบลูมค่ะ นี่นะคะ อู้ตัวนี้จะเป็นตัวแพ็กเกจนะคะ สีแบบดูเลอค่ามาก แล้วก็จะมีเป็น ที่ใส่เปลือกผลไม้นะคะ เป็นเหมือนตะข่ายนะคะ นี่เลยจะเป็นสกุชี่ที่เราสั่งมานะคะ จะเป็นพีชนะคะ นี่ โอ้ my god พีชไอบลูมนะ เป็นสีมุกนะคะ ชมพูมุกนะคะ ก็จะมีเป็นลายเส้นบลูมนะคะ ตรงนี้นะ เออ น่าจะมองเห็นกันนะคะ นี่นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบีบกันเลย โอ้ยไม่มีตำหนิเลยนะคะ คือแบบเนื้อมันแน่นมากอะ่ะ มันฟินมาก กลิ่นหอมมาก โอ้ยฟินอะ <laughs> คือมีความสุขมากที่ได้บีบ พีชไอบลูม คือเราคือแบบเราจะเป็นคนที่ส่วนใหญ่ถ้าซื้อสกุชี่จะซื้อแบบแต่ธรรมดา ราคาแบบ ประมาณสาม สามถึงสี่ร้อยอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยคือแบบหกร้อยยี่สิบ โอ้ my god กลัวมันจะหลุดจัง <gasps> เดี๋ยวขอไปใส่ในแพ็กเกจก่อนนะคะ ใช่ค่ะ คือเสียใจเหมือนกันนะที่แพ็กเกจมันขาดอะ ส่วนใหญ่เราเห็นคนบอกว่าแพ็กเกจขาดอะไรเงี้ยปล่อยแพ็กเกจขาด เพราะว่าคือมันติดกาวมันเหนียวแน่นมากนะคะ ก็เลยแบบแพ็กเกจขาด โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ คือแบบถ้าเวอร์ไปก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะ เพราะแบบมีความสุขมาก ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วย <laughs> พี่ชายบลู